สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับหลุยแฮปปี้มีบ้านนะวันนี้ผมพาเพื่อนมาดูการก่ออิฐนะครับนี่นะก่ออิฐเนี่ยครับ ที่ทำกับเสาไวแฟงนะดูแนวก่อกันว่าผมก่อแนวแบบไหนนะครับถึงจะได้ โกดังที่ออกมาสวยงามและกันน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะโทรมาได้เลยหลุยแฮปปี้มีบ้าน 0817052132 หรือทางที่แอด HappyMeebaan ตามใต้ลิงก์นี้นะครับไปรับชมกันดีกว่า นี่ผมพาเพื่อนมาดูแนวก่ออิฐบล็อกกันดีกว่านะครับเป็นการก่ออิฐที่ริมเสาของโกดังนะนี่นะครับ เป็นการก่ออิฐแบบโชว์โครงสร้างเสานะครับ ทางผมทาง Happy Warehouse เนี่ยจะทำการก่ออิฐให้อยู่ระดับเดียวกับเสาด้านนอกนะเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ เป็นการก่ออิฐบล็อกนะ หลังนี้ก่ออิฐบล็อกสูง1เมตรนะครับหน้ากว้างแต่ละเสานี่คือ5เมตรดังนั้นผมก็เลยทำเสาเอ็นตรงกลางนะครับ การก่อเนี่ยเราจะก่ออยู่ริมของปีกเสานะครับ นี่นะ และตัวก่ออิฐก็จะนั่งอยู่บนคานคอดินนะครับ ทุกอย่างออกแบบไว้พร้อมหมดแล้วนะครับ ตัวอิฐเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปชนตัวแปรผนังนะครับแล้วก็จะมีแฟลชชิ่งครอบอย่างที่เห็นนี่เลย พวกนี้คือจะป้องกันการ เข้าของน้ำฝนภายนอกนะครับป้องกันการรั่วซึมนั่นเอง ฝั่งเมื่อกี้เรายังไม่ได้ฉาบนะครับฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับมาดูกันครับพอฉาบแล้วนะครับมันจะเสมอเสาพอดีเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับเสมอเสาตรงนี้พอดีเลยนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะชนกับตัวแปรแล้วก็ตัวแฟลชชิ่งพอดีนะครับ เนี่ยเรามาดูด้านในดีกว่าครับด้านนอกเนี่ยเสมอเสา นะแต่ด้านใน เราจะเห็นว่ามีเสาโผล่ออกมานะครับเนื่องจากเสา ที่เราทำเนี่ยเป็นเสา wide flank รูปมันเหมือนตัว I นะครับดังนั้น มันก็จะมีความลึกของตัวเสาเนี่ยอยู่ที่25เซนติเมตรเราก่ออิฐที่10เซนดังนั้นมันจะเหลือที่โผล่ออกมาประมาณ15เซนนะครับนี่นะครับที่โผล่ออกมาประมาณ15เซนติเมตร ด้านในจะมีเหล็กกล่องวิ่งนะครับเป็น N ทำเป็นเหมือนกับตัว N ทับหลังนะครับเป็นเหล็กกล่องแล้วก็เราก็จะก่ออิฐขึ้นไปชนเหล็กกล่องนี้เลย จะสังเกตว่าแปรเราก็จะยิงเข้ากับตัวเหล็กกล่องนะครับเป็นตัวสุดท้าย ทำลักษณะนี้นะครับไม่มีการรั่วซึมแน่นอน 100% นะครับ มาดู flashing นะครับ อันนี้คือ flashing นะครับ เห็นไหมครับ ด้านใต้เนี่ยจะยิงเข้ากับตัวเหล็กกล่องที่เรายิง ชุดสุดท้ายเมื่อสักครู่ นี่นะครับ ยิงเข้ากับเหล็กกล่อง จริงๆมันได้2แบบนะครับ ยิงเข้ากับตัว นี่นะครับ ตัวนี้นะ นี่ครับ ยิงเข้ากับเหล็กกล่องเห็นไหมครับ นี่นะ ตัวนี้คือแปรเส้นสุดท้าย ทำแบบนี้ครับฝนจะไม่เข้า เมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับ เรายิงแปรกับเหล็กกล่องก็ได้ หรือจะยิงเข้ากับตัวผนังก่ออิฐก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองรูปแบบนะ เหมือนกันนะครับ นี่ผนังก็จะนั่งอยู่บน flashing อย่างนี้นะครับ เวลาฝนตกมามันก็จะออกด้านใต้ flashing ไม่รั่วซึมนะ เพื่อนๆเอาไปเป็นแบบอย่างเป็นอะไรได้เลยนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของการก่ออิฐบล็อกนะสไตล์โกดังในแบบของ Happy Warehouse ของเรา
เป็นยังไงครับผม เทคนิคการก่ออิฐของเรานะ ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะครับผม โทรไปได้เลยหรือ HappyMeebaan 0817052132 ทำมาทีแหละตามใต้ลิงก์นี้นะครับ ไงใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ให้ผมมีกำลังใจทำในคลิปต่อๆไปมานำเสนอมาให้ความรู้แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วเจอกันนะ สวัสดีครับ